สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องชาว โซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลาย ดรีมคุรุสภาครับ รถผมเดิมทั้งคัน เดิมๆทั้งคันครับ ภาษีรถ คลาสสิก ไม่ทำไม ลอง ฟังเสียงดูแล้วกัน เสียง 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 เสียงมา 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 อุ้ย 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 สตาร์ทไม่ลง ครับ เดิมทั้งคันครับ มีพรบต่อทะเบียนรถมือหนึ่ง รถเก็บมรดก เอาแบบ ชิวๆ ให้ดู ประกันดินเสื้อพอ หาแผ่นเดียวไม่ได้ครับ มันใหญ่ไป เสื้อเดิม ฝาเดิม เดิมทั้งคันครับ ครับผม รถสภาพเดิมทั้งคัน แต่เครื่องเต็มทั้งคันครับ สุดๆของเครื่องแล้ว ไม่มีความสามารถทำได้มากกว่านี้แล้ว ยกเว้น หัวครับ ท่อนในตัวถ้าเอาเครื่องตัวนี้สุดแค่นี้แล้ว ทุกอย่างครับผม ก็ พอแล้วครับ เดี๋ยวมันจะยาวแล้วจะลง YouTube ลำบาก เจอกันได้ครับ เสื้อฝาเครื่องเดิม เนี่ยตอนแรกว่าจะพอ ยังไม่พอ นิดหน่อย ให้ดูนิดหน่อย นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมาก เดิมๆ ขี่ขำๆ ถ้าใครสนใจก็ 45,000 ครับ คันนี้ บอกราคาแบบกูไม่อยากขาย 45,000 ใครบ้าซื้อกูก็กล้าขาย 45,000 มาเถอะ ขอให้บอก